ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเอ่อ Anime Adventure นะครับ เป็นคลิปเก่านะฮะอ่าที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นคลิปนะ ไม่ได้เกมมันไม่ได้เล่นได้นะครับ วันนี้วันนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์นิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆตอนนี้ที่พอจะรู้อะไรมาบ้างเพิ่มนะครับ หลังจากที่ไปอ่านอะไรหลายอย่างเพิ่มเกี่ยวกับ ดี เอ็ม ซี เอ หรือว่าปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับเออเนาะทางเกมเนี่ยได้ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับว่าเอ้ยตอนนี้ทางเกมมันโดน ดี เอ็ม ซี เอ เนาะหรือว่าลิขสิทธิ์อ่า <coughs> ลิขสิทธิ์ทางดิจิตอลนั่นเองนะครับอ่ะว่ามันเป็นโดนร้องเรียนมาอะไรประมาณนั้นนะครับไม่งั้นคือโดนฟ้องกันแหละอ่า ดี เอ็ม ซี เอ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ามันคืออะไร ดี เอ็ม ซี เอ ย่อมาจาก Digital Millennium Copyright Act นะครับเมื่อกี้ลิ้นพันโทษทีนะครับหรือว่าแปลเป็นไทยมันจะเป็นอ่ารัฐรัฐบัญญัติลิขสิทธิ์แห่งสหัสวรรษดิจิทัลอะไรสักอย่างแหละจำไม่ได้แล้วนะครับโทษทีจากที่จำได้ก็คือมันเป็นกฎหมายอ่าในสหรัฐนะครับอ่ากฎหมายนี้มันอ่าครอบคลุมหมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็อ่าก่อนตอนแรกที่มันมี ดี เอ็ม ซี เอ มาเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของของในอินเทอร์เน็ตแต่ตอนนี้มีแล้วนี่ก็คือพวกที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตถ้าละเมิดลิขสิทธิ์ถึงจะเป็นชิ้นงานที่เอามาดัดแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนชื่อก็โดนอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนั่นเองนะครับเกมมันก็เลยประกาศอะไรไม่ได้เนาะแล้วก็จากในคลิปเก่าๆที่พี่พูดไปมีผลหมดนะครับก็คือมันเหมือนที่บอกไปแต่ก่อนเลยก็คืออ่าตอนนี้นะครับทางเกมมันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับนอกจากรอนะครับรอรออย่างเดียวเนาะเพราะว่าอ่าจากที่ดูจากที่ฟังมานะครับที่ moderator พิมพ์ไว้ก็คืออ่าเขาบอกไว้นะครับตอนแรกเนี่ยพี่ไปโวยวายก่อนในดิสไม่เรียกโวยวายก็พิมพ์ไปถามว่าเอ้ยประมาณว่าเออนี่จะครบรอบหนึ่งเดือนแล้วทำไมยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับทั้งที่เออมันก็หนึ่งเดือนแล้วเนาะหนึ่งเดือนแล้วนะก็ประมาณสามสิบวันแล้วนะครับแต่ก็มันใกล้สามสิบวันน่าจะอีกประมาณสามวันคลิปนี้น่าจะลงมาที่อัดเลยนะครับอ่ะก็พี่อาจจะแคปเป็นแคปเป็นแชทมาให้แล้วกันนะครับเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ส่วนตัวมากๆนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นอ่าสเกลที่ใหญ่มากเออเรียกสเกลใหญ่มากจะเข้าใจกันไหมเอ่ยก็คือเป็นอ่าลิขสิทธิ์ทาง Roblox กับอ่าเป็นเรื่องของบริษัทใหญ่เออประมาณนั้นอาจจะเป็นประมาณประมาณว่าบริษัทใหญ่กับเกมใหญ่นั่นเองนะครับก็คืออ่า huge company huge game นั่นเองนะครับก็คืออ่าทั้งตัว Roblox เองนะครับแล้วก็ตัวทางลิขสิทธิ์ของ My Hero หรือว่าเกมอื่นด้วยนั่นเองนะครับจากที่พี่อ่านบทความนี้นะครับอ่าไม่ใช่บทความนี้สิจากที่พี่อ่านที่เขาบอกมาพี่มันก็ทำให้พี่คิดได้ว่าเอ้ยเออยังไงมันก็ไม่ได้น่าโดนเรื่องเดียวนะครับเนื่องจากว่าถ้ามันนานขนาดนี้แสดงว่าโดนหลายเรื่องนะครับเพราะว่าถ้ามันโดนเรื่องเดียวเราสามารถคุยเคลียร์ตกลงกันได้ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงลบตัวละครหรืออะไรก็ตามแต่ภายในไม่กี่ไม่ไม่ไม่กี่วันก็น่าจะได้แล้วหรือหนึ่งอาทิตย์นะครับก็น่าจะมีผลเพิ่มแล้วแสดงว่าตรงนี้ก็น่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นนั่นเองนะครับเขาก็เลยทำการ ปิดไปก่อนปิดยาวๆไปก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทาง Twitter ของ Real Game หรือว่าผู้พัฒนาผู้ช่วยพัฒนาอ่ะเรียกเป็นผู้ช่วยพัฒนาที่ทำโมเดลให้กับ map นี้นะครับได้ประกาศขายอ่าเป็นโมเดลหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวของ อ่า map แบบของเกมมันนะครับก็คือไอตัวหัวหน้าหน่วยของในบีดนะครับที่เป็นตัวละครโมเดลหมาเนาะที่น่าจะแคปรูปมาให้นะครับเขาได้ทำการประกาศขายนะครับอ่ะแล้วก็ใครจะซื้อให้ไป ดี เอ็ม ไปหานะครับก็คือตอนนี้ทาง A น่าจะหยุด อัปเดตเลยนะครับถ้าตอนนี้ก็น่าจะ remodel กันอยู่เนาะเขาก็เลย ให้ทางผู้พัฒนาคนอื่น ก็ขายตัวโมเดลไปเลยนะครับ จากแชทหนึ่งที่หลุดมาจากคนหนึ่งที่เขาบอกเขารู้จักอ่า develop นะครับแล้วก็ได้ถามเนาะ develop ที่เป็นคนพัฒนาเกมเลยนะครับ develop คนไทยนะ พี่จำได้ว่าพี่แคปแชทมาแต่จะไม่ขึ้นให้เดี๋ยวจะมีปัญหาเอานะครับก็คือตัวคนนั้นเขาก็ช่วยพัฒนาหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวละครที่กำลังทำอยู่นะครับกำลังทำอยู่เราต้องเรียกได้ว่ากำลังทำอยู่แล้วกันนะครับให้หยุดทำไปได้เลยแล้วก็เขาจะจ่ายในส่วนนั้นให้ก็ได้นะครับเออเนาะเขาก็บอกไว้อย่างนั้นเนาะเพราะว่าตัวเกมตอนนี้น่ากลัวมากนะครับมันจะมีอยู่สองทางเลยก็คือตอนนี้เขารีบ remodel อยู่อ่ะก็ส่วนตัวพี่คิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอันเนี้ย announcement ที่เขาประกาศล่าสุดนะครับเขาบอกว่าเขากำลังทำการ revamping นะครับ เออเขาบอกว่าอ่า revamp เลยนะครับ revamp revamp ตาม ดี เอ็ม ซี เอ เลยนะครับว่าให้ทุกอย่างทุกอย่างภายในเกมนะครับเขาบอกไว้นะครับไม่ได้บอกไว้เขาประกาศไว้นะครับว่า ปรับปรุงเกมใหม่เลย revamping เกมไปเลยนะครับให้มันตรงกับให้มันไม่โดนลิขสิทธิ์ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอนิเมะตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงอัปเดตล่าสุดนะครับพวกบีทพวกนารูโตะอะไรพวกนี้ที่มันใหญ่ๆนะครับเขาน่าจะ revamp ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่รออยู่รอประกาศอย่างเดียวนะครับปิดหูปิดตาไว้รอฟังประกาศอาทิตย์แล้วก็แนะนำให้ไปเล่นเกมอื่นก่อนไม่ต้องรอเฉพาะเกมนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้ทำอะไรนะครับเออเนาะเพราะว่าพี่ว่าน่าจะอีกยาวเลยเพราะว่า เรื่องลิขสิทธิ์นี่มันเป็นปัญหาใหญ่มากๆนะครับมันหลายอย่างเนาะก็รอดูนะครับว่าทางตัวเกมหรือว่าทางแอดมินหรือว่า owner เนี่ยเขาต้องการจะทำแบบใหม่เลยหรือว่าจะยังพัฒนาทาง client ตัวนี้ต่อนะครับหรือว่า map นี้ต่อนั่นเอง อ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ประกาศอะไรเพิ่มนะครับอ่าแล้วก็ในคลิปที่แล้วพี่ได้บอกว่าให้รอวันที่ยี่สิบสองกับยี่สิบหกเผื่อใครถามว่าทำไมนะครับทำไมถึงต้องเป็นสองวันนั้นก็คือ วันที่ยี่สิบสองจะเป็นวันที่ ครบรอบหนึ่งเดือนของ map ที่ปิดไปนะครับก็คือ map มันปิดวันที่ยี่สิบสองแล้วมันโดนเรื่องลิขสิทธิ์วันนั้นเลยนะครับช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสองเนาะอ่ะของบ้านเขาก็น่าจะประมาณช่วงดึกๆวันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับเออเนาะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบหกก็คือครบรอบหนึ่งเดือนของประกาศเกมนั่นเองนะครับโอเคเนาะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวข้อมูลทั้งหมดพี่น่าจะแปะขึ้นมาให้นะครับเพราะว่าตอนนี้พูดโดยภาพมืดๆเนาะมันก็น่าจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวพี่จะ แท็บแปะไว้ให้แล้วกันแล้วก็คลิปเบื้องหลังน่าจะเป็นเกมพี่พูดทำไมวะเนี่ย อ่ะโอเครออย่างมีความหวังนะครับส่วนตัวพี่มองว่าน่าจะกลับมานะครับอาจจะกลับมาแต่ก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับแต่ส่วนตัวพี่ว่าคุณภาพหรือคุณภาพของเกมน่าจะยังอยู่เหมือนเดิมเนาะอ่ะอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าเรื่องนี้ใหญ่มากจริงๆนะครับสรุปง่ายๆเลยคือรอประกาศทาง Discord เท่านั้นนะครับไม่ต้องไปสนใจเรื่อง Twitter ว่าเอ้ยเอ่อมีทวิตออกมาอย่างนี้มีทวิตออกไปอย่างนั้นเพราะว่าทางตัวเกมหรือว่าทางแอดมินนะครับเขาได้ประกาศไว้ว่าทางเกมนี้นะครับทางแมปนี้ไม่มี Twitter อ่ะไม่มีเลยนะครับไม่มี Twitter สักอันเลยนั่นเองเนาะอ่ะอันที่มีบน Twitter นั้นปลอมทั้งหมด อ่ะโอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าพี่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มมาอีกแบบเอ่อเล็กๆน้อยๆพี่จะมาพูดให้ฟังแล้วกันนะครับแล้วก็อัปเดตไว้ในชุมชนแล้วก็ข้อมูลบางส่วนมันเป็นการเดาของพี่เท่านั้นนะครับไม่ได้ประกาศจากเกมนะครับโอเคเนาะ อ่ะเพราะว่าข้อมูลที่พี่รู้ส่วนมากก็จะเป็นจากที่พวกเรารู้เลยนะครับพี่ไม่ใช่คนรู้จักเดฟหรือว่ามีคนวงในรู้จักคนกับคนวงในแล้วถามแล้วก็ไปรู้คนเดียวนะครับไม่ใช่นะครับโอเคเนาะประมาณนี้อ่ะก็ต้องรอดูนะครับว่าเกมจะกลับมาหรือเปล่าแต่ส่วนตัวพี่ก็ยังรอนะครับเพราะว่าเกมมันดีนะฮะชอบ เออโอเคแต่ก็ต้องหาเกมอื่นเล่นทดแทนไปนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะใครที่สงสัยอะไรอยากให้พี่ลองเล่นแบบไหนทำแบบไหนให้ดูก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับโอเคสำหรับนี้นะครับขอรับชมนะครับถ้าพูดตรงไหนผิดไปพูดตรงไหนตกไปขออภัยด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ